กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้มีจรวดนะครับ ใน channel เห็นแสงไหมครับ นั่นแหละแสงจรวดเห็นปะ นู่นแล้ว ไกลนะ ผมเพิ่งไปหยิบโทรศัพท์มาเนี่ย โคตรไกล น้องก็ไม่ดูให้ เห็นปะ เราถึงในป่า เห็นแสงเล็กนั้นไหม
ยู เอฟโอ
จรวด จรวดนะ
ยู เอฟ โอแหละ
กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าถ้ากดไลค์ผมจะมาเอาจรวดให้ดูทุกวันเลยนะครับ วันไหนที่มีจรวดผมจะเฮ้ย
ห่างห่างห่างเจอเด้อแล้วมัน
ไม่กดนะ กดไลค์เยอะๆวันนั้นขอหกหมื่นไม่มีใครกดให้เลย ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กดช่องผมเป็นอะไร ช่องผมมันเป็นอะไรเดี๋ยวด่าจีไม่ ที่แบนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ลิง มาขามป้อม
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยลูกมาขามป้อม ใครเคยเล่นอัม ใครเคยเล่นเกมอมองอัดบ้างครับ เล่นอมองอัดเกอะ
ตกใจหมดเลย ไม่เก็บเม็ดไหมหนูไม่ค่อยหนูไม่คือนะ เอาตักไปเรียนบางสีได้ไงบางสอง
นี่มันคนเก่าเนี่ยมัน เคยเห็นมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเม็ดเม็ดเม็ดไม่ใช่ ขากระหักเลย